โอเคครับอยู่กับผม Max STAR MAX นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม DELVERIUM นะครับ เป็นเกม demo นะครับ ที่ผมเพิ่งเห็นนะก็เตรียมวางจำหน่ายนะครับ เป็นเกมแนว sandbox pixel มุมมองแบบโปเกมอนนะครับ ก็เกมนี้ก็จะเป็นเกมผสม Minecraft Terraria Stardew นะครับเป็นเกมพวกที่ผมชอบเล่นทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้ผมมาลอง demo นะครับวางขายจริงก็เดี๋ยวก็น่าจะมาแล้วแหละครับนี่ รู้รอบก็จะมีต้นพวกต้นไม้ประมาณนี้นะครับ ต้นไม้แบบพิกเซลพิกเซลนะครับ นี่เดี๋ยวเราลองกดสตาร์ทเลยเกมนี้มันยังออนไลน์นะครับ เพราะมันจะเป็น demo อยู่ แต่มันจะเป็นแบบ skin co-op แบบ4 player นะครับสมมติถ้ามันมานะ โอเคเรามากดสตาร์ทกันเลย กดมาครับ เป็น create new เลย ปุ๊บ มีแต่งตัวนะครับ character create ผมขอเวลาไปแต่งตัวแป๊บหนึ่ง
2,000 years later.
โอเคครับมาแล้วนะครับสำหรับการแต่งตัวของผมนะครับ นี่ก็จะเป็นไอ้เขียวครับ ไอ้เขียวตาฟ้านะครับ ก็พวก hair color body อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ยังมีไม่ค่อยเยอะครับ เป็น demo แต่งตัวได้นิดนึงนะครับ แต่ผมก็แต่งนานเหมือนกันนะเออเลือกนานเหมือนกันโอเคนี่เรามากด confirm เลยครับ ปุ๊บไป นี่คืออะไรวะโอเค นี่ครับโอเคเข้ามาแล้ว นี่อย่างนี้เลยนะ เหมือน Stardew เลยนะครับ นี่ซ้ายบนก็จะเป็นพวกช่องเก็บของนะโอ้ยเยอะมาก เป็น demo นะครับ นี่เยอะมาก โอเค โอ้ยโล่งเหมือน Stardew เป๊ะเลยนะครับ อันนี้ให้เราทำอะไรวะเนี่ย ตัดหญ้าอ๋อได้ straw มาครับ มีชั้นใต้ดินด้วย คืออะไรวะเนี่ย ลงเลย ลงยังไงวะเนี่ยอ๋อเอายมืดจัดนะครับ เหมือนจะเป็นถ้ำนะ ถ้ำเหรอ โอ้ย เดี๋ยวเราค่อยสำรวจแล้วกันนะครับ เรามาเคลียร์บนข้างบนก่อนนะครับโอเคน่ะ นี่มีคนสงสัยพอดีนะครับ เราคุยกับเขาดีกว่า Freud the Forager อ่ะ Forager What can I do for you ไหน Room โอเคนะครับ I'm happy to sell your forager เฮ้ย อะไรก็ไม่รู้นะครับ Material but I need cozy home first เหมือนเราจะต้องสร้างบ้านให้มันก่อนอย่างแรกนะครับ ใช่ไหม If you have a spare bed in the bedroom that I can move in and set up shop อ๋อ เราต้องมีห้อง bedroom ใช่ไหม ใช่ไหมวะหรือเป็นห้องแบบก็ห้องหนึ่งเหรอครับ มันจะแบบ that I can move it แล้วก็ไป set up ใน shop นะครับ It don't look like you have a spare room spare Spell <laughs> อันนี้นะครับ for me to move into yet โอเคนะครับ A room request อ๋อ นี่ไง room ต้องมีเตียง มีกำแพง มีประตู แล้วก็มีพื้น แล้วก็มีแสงนะครับ แล้วก็อะไรวะเนี่ย room can be used to hold NPC and set a spawn point for player โอเคนะครับ โอเค ก็ตามนี้นะครับ ตามที่มันบอกเลยนะครับ ผมน่าจะมีแปลแหละฮะ เพราะผมอังกฤษไม่ค่อยเก่งนะ โอเค เหมือนจะเราให้ต้องให้เราทำบ้านก่อนนะครับ มันไปไหนวะเนี่ย โอเคทำบ้านก็ต้องตัดไม้ใช่ไหม เรามีขวานนี่อยู่ ขวาน โอเค wood axe โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย ตีได้ด้วย damage ทีละสองครับ ขวาน โอเค ได้ปีกค้างคาวมาครับ bat wing crafting material อะไรวะผมไม่ใช่นะครับ โอเคเราต้องตัดไม้ก่อนนะครับ แต่มันมืดอย่างนี้ มันจะมีแบบพวกผีซอมบี้ไหมเนี่ย โอเค เราจะตั้งต้องตัดไม้ใกล้ๆตรงนี้ครับ โอเค ตัดไม้อย่างนี้นะ ได้ประมาณนี้ ได้มา3อันนะ โอเค เดี๋ยวผมขอตัดไม้ก่อนแป๊บนึงนะ โอ้ย ตัดไม้อยู่ดี แม่งตีคนได้ครับค้างคาวตีคน นี่นะ อ๋อนี่นะครับ ขวาล่างของเราครับ ก็จะมีหลอดสีฟ้าคือหลอดอะไรไม่รู้นะครับ แล้วก็หลอดสีแดงเป็นเลือดของเรานะครับ อ๋อ เลือดมันฮิวเองด้วยนะครับ โอเค นี่ก็ไม่น่าเป็นห่วงผมขอตัดไม้ต่อนะครับ
2,000 years later.
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ตัดไม้พอสมควรนะครับ ปุ๊บ นี่นะ 73 อันนะ ผมไม่รู้มันจะพอหรือเปล่านะ แล้วก็ได้มาได้พวกปีกแบทแมนที่แม่ง ผมตัดไม้อยู่ดีแม่งมันตีนะครับ ได้มา4อัน อันนี้เป็น copper coin นะครับ use for trade ก็จะน่าจะเหมือน emerald ของ Minecraft นั่นแหละครับ น่าจะใช่ ต่อไปก็จะเป็น plant fiber นะครับ ก็จะเป็นพวกหญ้านี้ครับ ตี เอาไม่ใช่นี่หว่า ก็ตีพวกแถวๆนี้ครับ ผมไปตีแล้วมันได้มา เอ้ย ไม่ใช่ดิ ไอ้อันนี้ผมได้มาจากพวกนี้นะครับ นี่ พวกตีต้นไม้เล็กๆนะครับ เราจะได้หญ้า ไฟเบอร์หญ้ามา เอ้ย ผมเพิ่งเห็นนะนี่ ซอมบี้เลย ซอมบี้เหมือนพวกอันนี้นะครับ Minecraft อย่างดีนะครับที่มันเดินช้า แล้วก็ตีมันได้นะ นี่ ไม่ค่อยอึดมากนะครับ อุ้ย มันตี damage 3นะครับ แล้วก็ อุ้ย อะไรวะนะ เราได้ smell gunk มานะครับ smelly gunk คืออะไรไม่รู้แต่น่าจะหยะแหยงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราหา landmark ดีๆก่อนนะครับ เฮ้ย ตรงนี้มีน้ำนะครับ นี่มีซอมบี้แล้ว ขอฆ่าซอมบี้แป๊บนึง โอเคครับนี่ ตรงนี้มีน้ำครับ ข้างหน้าจะเป็นทะเลนะ มีแร่พวกแร่อะไรด้วย อันนี้คือใครวะเนี่ย อ๋อ ไอคนแรกนะครับ โอเคแล้วผมน่าจะสร้างบ้านแถวๆนี้แหละครับ เดี๋ยวผมขอเคลียร์พื้นที่ก่อน หรือว่า น่าจะวางทับได้นะมั้ง โอเค มาแล้วครับ นี่ มาอย่างนี้ครับ ก็จะเป็นพวก อะไรวะเนี่ย พวกชุดเกราะ พวก pickaxe นะครับ นี่ อันนี้ wood wall ที่เราต้องการใช้1อันนะครับ โอเค เอา แป๊บนึงนะ แม่งมีซอมบี้อีกแล้ว โอเคครับ มาเข้าเรื่องของเราเลยนะครับ นี่ wood wall นะครับ น่าจะสร้างตรงนี้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ เอาใหญ่มากเลยวะเนี่ย หนึ่ง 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 สอง สาม สี่ ห้า ห้าอัน ห้าได้พอครับ นี่ สี่ ห้า หนึ่ง ผมว่านี้มันเล็กไปว่ะ อ๋อ แป๊บนึงนะ โอเค ออกไงวะ อ๋อ ทุบอย่างนี้นะครับ ทุบอย่างนี้ไม่ได้คืนด้วยนะครับ โอเค ห้า ห้าคูณ ห้าคูณเท่าไหร่ดีอ่ะ ไม่ต้องนับก็ได้ครับ วันนี้ไป นี่นะครับ อุ้ย ผมได้ยินเสียงเฮลมี ผมเสียงมันมากวนผมหลายรอบนะ เสียงเนี่ย ผมกลัวมันเป็นแบบพวกผีอ่ะ โอ้แต่แบบไม่ใหญ่จัด นี่เป็นพวกเสียงเฮลมีนะ ผมไม่อยากอันนี้นะ น่ากลัวนะครับ เสียงเฮลตามหลอกหลอน เราไม่สนใจนะครับ ขอสร้างบ้านก่อน โอเคนี่ บ้านน่าจะประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวต่ออีกนิดนึง อ๋อ นี่ โอเค สร้างประตูสัก2บานนะครับ เดี๋ยว นี่นะ แล้วก็เป็นวูดดอร์นะครับ นี่ สองอัน สองอันเหมือนไม้ครับไหมเนี่ย อ้าว ชิบหาย โอเคนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ no problem โอเค อย่างนี้ แล้วก็มีทางออกหลังบ้านนะครับ นี่ มันต้องอย่างนี้นะครับ แล้วต่อไปเราก็จะเป็น wood floor นะครับ ก็จะเป็น พื้นไม้นั่นเองนะครับ โอเค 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 โอเคครับ สวยงาม โอเค สิ่งที่มันตามมาก่อนจัดเลยครับ น่ารำคาญเลยดู ไม่เป็นไรนะครับ โอเค พร้อมแล้วนะครับ อันนี้ wood gate นะครับ เป็นประตูบาร์นะครับ ไป อันนี้คือเตียงนอนนะครับ เตียงนอนระวังตรงนี้เลย เปิดมาเลย อันนี้จะเป็น อะไรวะเนี่ย Bed can be used as a spawn point to the house as NPC when placed in the bedroom โอเคนะครับ เก็บของนี้ก่อน มันต้องการอะไรอีกวะ ต้องการแสงสว่างใช่ ติดตรงนี้แล้วกัน ใช้ของ โอเคใช้ของได้ไม่เยอะนะครับ โอเคแล้วก็ตรงไหนอีกวะ ตรงไหนที่มันดูไม่รก ตรงประมาณนี้นะครับ โอเคเรียบร้อยครับ yeah that's my home นะครับ เรามาคุย กับเพื่อนเรานะครับ โอเค you can find the area ที่จะ store wood store ผม room นี่ โอเค thank for create my home อ้าวมัน your home นะครับ ไม่ใช่บ้านผม now I can move in and set up shop โอเค เรียบร้อยนะครับ เจอซอมบี้อีกแล้ว นี่ครับ ต่อไปเขาจะให้ทำเรา ให้เขาให้เราทำอะไรวะ เราอยู่ข้างๆถ้ำด้วยนะครับ โอเค มันอยู่ตรงนี้ มันไม่มีเครื่องหมายสงสัยแล้วนะ อ๋อ เป็น shop นะครับ อ๋อ เปิดแล้วได้ shop อ๋อ มันมี damage ขึ้นด้วย อันนี้เป็นพวก stone axe กับ stone pickaxe นะครับ แล้วก็พวก stone boot stone plant fiber แล้วก็อะไรเนี่ย silica ore เป็นแร่ตามชายหาดเลย น่าใช่นะครับ แล้วแต่เราขุดได้ไหมวะ ลองขุดดูนะครับ อุ้ยเฮ้ยเผื่อตี butterfly chitin ได้อะไรเนี่ย butterfly chitin แต่ตะกี้ตีได้นะครับ เป็น silica ore นะครับ ไม่รู้ใช้ทำอะไรนะ มันเป็น glass brick นะครับ เป็นอะไรวะเนี่ย ใช้เผาแล้วใช้ทำอะไรได้วะเนี่ย wood workbench อ๋อเนี่ย อ๋อโต๊ะ craft นี่ โต๊ะ craft นะครับ อันนี้เป็นโต๊ะ craft ใส่ตรงนี้เลยกัน กดคลิกขวา คลิกขวาไปนะครับ อุ้ย ได้ของ craft เยอะขึ้นนะครับ อ๋อ อันนี้อ๋อเฮ้ยเผื่อ craft แล้ว โอเค ใส่ไปเลยนะครับ ก็อันนี้ โอ้โหใช้ไม้เยอะนะครับ เสียไม้ไปแล้วนะ โอเค อันนี้น่าจะเป็นพวกธนูดาบ ดาบเหรอ ดาบมันน่าสนใจครับ แต่ผมอยากได้พวกของหินมากกว่า ตอนนี้ มีธนู มี พวก cook pot ด้วย ต่อไปน่าจะต้องทำอันนี้ครับ เป็น furnace อันนั้นเป็น พวกเตา เอามืดแล้ว นี่ shop อันนี้มันไม่น่ามีอะไรนะครับ นอนได้ปะวะ Set spawn point sleep set spawn sleep โอเค ตื่นเช้ามาแล้วครับ set spawn point ด้วย โอเค เรามาขุดหินกันเลยนะครับ เช้าวันต่อมา นี่ โอเค ได้ stone มา2อันนะครับ น่าจะทำ pickaxe หินก่อนนะครับ มันจะได้แบบขุดเร็วแล้วไป craft อย่างอื่น ตอนนี้มี5อันแล้วนะ แต่ไม้เราไม่พอนะครับ ไม้เพิ่มกัน โอเค ตอนนี้ ไม้เราพร้อมแล้วครับ 21 อัน มาลุยกันต่อเลยนะครับ โอเคมา stone pick นะครับ นี่ craft เรียบร้อย หมดแล้วนะครับ หินเรา อันนี้ก็จะเป็นพวก wood chest ต้องการอยู่พอดีนะครับ wood chest แล้วก็มีอะไรอีกวะ ก็จะเป็นพวก พื้นหินนะครับ เป็นพวกหิน แบบบ้านหินนะ แต่ไม่น่าจะเป็นสำหรับตอนนี้ครับ ไอ้ที่จะเป็นสุดก็คือดาบนี่ครับ ผมเอาดาบมาฟันพวกซอมบี้นะครับ นี่ damage 4 knockback 1 speed 1.1 นะครับ เลยเป็น wood bow นะครับ ใช้เชือกนะ เราไม่มีเชือกตอนนี้ เราวางกล่องเลยนะครับ วางกล่องไหนดีวะ ตรงนี้ ตรงนี้เลยกันครับ โอเค ปุ๊บไป เก็บของนะครับ เก็บของปุ๊บ มันเก็บทีเดียวได้ไหมวะ อันนี้มันจะเป็นพวก loot all นะครับ loot all loot all เอาไปเฮ้ยเผื่อ loot all อ๋อนี่ครับ เก็บมาทั้งหมดนะครับ เป็น deposit all นะครับ ก็ quick stack source storage โอเค มีหลาย option นะ ดีนะครับ ถือว่าดีมากเลย โอเค เดี๋ยวจัดของก่อน ของนี่เอาทำอะไรไม่รู้หน่อยนะครับ อ๋อ เตรียมท็อตไว้นะครับ เตรียมท็อตแล้วก็พวกนี้ไม่น่าจะใช้นะครับ โอเค เดี๋ยวว่าจะไปลุยถ้ำครับ ผมว่าจะไปลุยถ้ำ ผมขอเอาของทุกอย่างครับ เอ้ย ของทุกอย่างให้มันเป็นแบบพวกหินก็หมดก่อนนะครับ ตอนนี้ ผมไปหาขุดหินก่อนสักครู่ โอเคครับ มาแล้วนะครับ จากที่ผมฟาร์มหินไว้ 20 ก้อนนะครับ น่าจะพอนะ แต่ที่ผมไปแบบขึ้นข้างบนมาเลยครับ นี่ ตรงแถบนี้มีแต่ต้นไม้นะครับ ผมขี้เกียจเคลียร์ครับ แล้วต้นไม้ เอาไม้เรามีอยู่8อันนะครับ น่าจะพอนะครับ เราไป craft ก่อนครับ สักครู่ craft กันก่อน เฮ้ย ผิดอัน โอเค มา โอเค แล้วอันนี้ก็จะเป็น Stone Axe นะครับ นี่ครับเลย ไปก็เป็น Hammer Hammer ผมไม่รู้นะเราไว้ทำอะไรได้วะ ไม่รู้ว่าจะ craft ดีไหมครับ ดีไหมวะยังเกาะแล้วกันครับ โอเค เปลี่ยนขวานแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ damage 3นะไปก็จะเป็นพวกชุดนะครับ ชุดเหรอ โอเค พวกป้องกันกับตัวเรานะครับ เหลือกางเกงนะ กางเกง ใส่กล่องก่อน โอเค เรียบร้อย มีพวกแต่ของแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไป ขาเดี๋ยวเราไปขุดต้นไม้เพิ่มนะครับ แบบเอา ไอ้กางเกงเราก่อนนะครับ ให้มันกางเกงแบบแข็งๆไปเลยนะครับ ปกป้องอันตรายนะ ว่าเราจะไปลองลงถ้ำกันนะครับไอ้ถ้ำข้างๆบ้านผมครับ เราลองไปดูกันเลย โอเคครับมาโอเคตอนนี้มี13มันพอ น่าจะพอนะครับ กางเกงไม่น่าใช้เยอะ ปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ โอเค โหแต่ของมันมีเยอะมากเลยนะ เอ้ย เออ ใช่ เราต้อง craft furnace อีกนะครับ เป็นเตาเผานะ นี่ ติดตรงไหนดีวะ ตรงไหนดีวะ ตรงนี้ ตรงนี้ไหม ตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วเป็นพวกเอาไว้เผา เอาไว้เผา อ๋อ อ๋อ เผาอะไรวะ ผมยังไม่เข้าใจนะ นี่ น่าจะเป็นพวกอันนี้ อ๋อ ใช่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  นี่ glass brick นะครับ อันไหนที่มันมีรูปขึ้นว่า furnace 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 อะไรนั่นนะครับ แปลว่าใช้ได้นะครับ ส่วนตัว craft มันจะเป็นพวก workbench นะครับ workbench สำเนียงไม่ค่อยได้นะครับ ต่อไปก็มาเป็น stone anvil คืออะไรผม craft มาหมดเลยนะ anvil นะนี่เป็นพวกช้างตีเหล็กนะครับ โอเค ใช้เลยได้วะ เหมือนผมค้ามาเฉยๆนะ มันน่าจะ ใส่ให้กับอะไรไม่ได้เลย เฮ้ย นี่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  เป็น watering เป็น watering can นะครับ เอ้ย watering can นะครับ เป็นพวก บัวรดน้ำต้นไม้นะ ใช้ copper bar นะครับ โอเค แต่มันไม่จำเป็นนะครับ แต่มันน่าจะมีทำฟาร์มแหละ เออ ใช่ ทำฟาร์มนี่ มันมีพวกจอบอีกนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปทำฟาร์มนะ เดี๋ยวเราจะลุยถ้ำนะ เดี๋ยวเราขอนอนก่อน sleep ก่อน โอเคมาตื่นเช้ามาแล้วนะครับ ในตอนตี 5เฮ้ยลืมเก็บของ เราจะไปลุยถ้ำกันนะครับถ้ำข้างๆข้างซ้ายผมนะครับ ใส่ของก่อนโอเค มี wood sword stone pick เคลียร์มาลุย โอเคเอาวันนี้มันใช้ไฟไม่ได้วะ ท็อตอะท็อตใช้ไม่ได้วะ มันแบบไม่ส่องสว่างมันต้องจุดเองอะ โอเคเอ้ยกล่อง อะไรวะเนี่ยเฮ้ยสวย เป็น copper ore นะครับกับ wheat seed อ๋อเป็นพวกพืช โอเคเรา โอเคมันโอ้โหโคตรกว้าง โอเคนะครับ เราค่อยๆไปทีละจุดนะครับ ในถ้ำมันน่ากลัวจัด โอ้ยเฮียตกใจมาแล้วครับ นี่ damage 4ครับชิวๆครับ แต่เสียงแม่งก้องจัดเลยนะ ถ้าในคลิปเสียงเบาไปขอโทษนะครับเสียงผม ขุดกันเรื่อยครับอันนี้คือเห็ดนะ growing mushroom นะครับ เป็นเห็ดโตครับ เฮ้ยเสียงตัวอะไรวิ่งมาวะ เฮ้ยแม่งมี skeleton ด้วย อุ้ย damage 4เลยโคตรแรง โอเค ในกระดูกมาครับเอาไปให้หมาได้ไหมวะ เดี๋ยวเราเก็บไปก่อนนะครับ เฮ้ยเอ้าขุดได้ด้วย ขุดได้ด้วยนะครับ มันไม่ได้มีกำแพงอย่างเดียวมันแบบเป็นกำแพงไม่ได้เป็นกำแพงอย่างเดียวมันสามารถขุดได้ด้วยนะครับ แต่นี่คืออะไรวะเนี่ย เฮ้ยเป็นไฟ essence essence นะไฟ essence คืออะไรวะ อ๋อนี่สุดขอบละอันนี้คือแร่อะไรวะเนี่ย เป็น copper ore นะครับโอ้ เฮ้ย ซอมบี้มาครับ นี่ครับเรียบร้อยซอมบี้อย่างนั้นนะครับ โอ้ยเอ้ยเชี่ยไอ้เชี่ย โอเค เอ้ยเชี่ยแบทแมนแบทแมนแบทแมน โอเค ท็อตเราไม่มีนะต้องไป craft torch เพิ่มนะครับ ต้องไปฟาร์มพวก straw พวก wood นะเดี๋ยวค่อยฟาร์มนะครับเดี๋ยวไปลุยกันคร่าวๆก่อนนะครับ นี่เลย นี่เลยโอเค กล่องเราขุดได้ไหมวะ แบบขี้เกียจ craft ครับ เก็บได้วะเนี่ย ไม่ได้นะครับ เก็บไม่ได้ โอเค โอ้ยแบทแมนนะครับตาสีขาวนะผมหลอนเลยนะ โอ้ยเชี่ยโคตรเยอะ แต่เราอื่นนะครับเรามีเกาะนี่ไง เฮ้ย ไอ้ skeleton นะครับมันเดินไปไหนก็ไม่รู้นะอุ้ย โอ้ยใช่แม่งเห็น โอ้โหโคตรแรงโคตรแรง หรือรถโลจัด ทางตันนี่หว่ามันขึ้นไปทำไมวะ โอเคมานะครับซอมบี้มา นี่โอเค เหมือนจะแบบเดี๋ยวผมขึ้นก่อนนะครับตอนนี้เอ้ยขอพูดถึงก่อน เหมือนแบบของผมไม่พร้อมนะพวกท็อตพวกอะไรผมน่าจะไปได้ไม่ไกลนะครับเพราะว่า พอถ้าเจอพวก skeleton กลางคันนี่ผมน่าจะตายเหมือนกันนะเพราะมันตีแรงจัดเลยนะครับ ขึ้นมาแล้วครับ โอเคของก็ได้เยอะอยู่นะครับ ก็เป็นพวกพืชพวกอะไรก็ไม่รู้ครับเป็น wheat seed ด้วยนะเดี๋ยวเราลองทำฟาร์มนะครับ โอเค อันนี้เป็น craft copper ore ไว้ก่อนนะครับ น่าจะต้องได้ทำบัวแล้วล่ะ โอเค บัวอยู่ไหนวะ เอ้ยของมันเยอะขึ้นเปล่าวะเนี่ย เหมือนของมันจะเพิ่มมาเยอะขึ้นนะครับ พวกบ้านพวก mix recruit เป็นพวกรวมอะไรก็ไม่รู้ครับรวมพวกพืชใช่ไหมวะ หาเป็นพวกเห็ดนะครับ เห็ดซุปเห็ดนะครับพวกเพิ่ม agility นะครับพลังเลือด โอเคเรา craft อันนี้มาก่อนนะครับ บัวรดน้ำนะ แล้วเราก็ craft ผู้นะเอ้ย craft จอบโอเค เดี๋ยวเราไปทำฟาร์ม พร้อมนะครับ ฟาร์มตรงไหนดีวะสายบ้านแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเอา wheat seed ของเราก่อนนะครับเป็น ข้าวนะครับ ข้าวอยู่มี4อันนะครับ แล้วเอาฝักบัวของเรามาด้วยนะไปเติมน้ำก่อนนะครับน่าจะระบบน่าจะเหมือน Stardew แหละ โอเค เอาต้องเติมไหมวะนะ เหมือนจะไม่ต้องเติมนะครับ มันจะไม่ต้องเติมโอเคอย่างนี้ก็สวยเลย เราเจาะมาคุยก่อนนะครับ เป็นแบบปึ๊บปึ๊บ โอเคโอเคโอเค แล้วก็เอา วัวต้นน้ำมานี่ โอเคแล้วก็รอให้มันโตนะครับ เราเผื่อขุด เราเคลียร์รอบๆก่อนนะครับ นี่นะครับ ใน home ของผมเลยนี่ กับชุดเกราะไม้ของผมนะครับ แล้วก็เพื่อนบ้านที่แสนดีนะครับ โอเค ก็วันนี้ก็จะมาเล่นคร่าวๆนะครับ ก็เป็นการเล่นแบบสไตล์ demo นะ ก็สนุกอยู่นะครับ เป็นพวกสามเกมผสมกันนะครับ มี Minecraft Terraria Stardew ปลูกพืชลุยบอสอะไรนะครับ น่าจะมีบอสเหมือน Terraria นะมั้งนะ แต่มันมีซอมบี้เหมือน Minecraft ไงโอเค แล้วสนุกอยู่ครับ ผมรอ demo เอ้ยผม เอ้ยไอ้เฮียเอ้ยผมรอมันเปิดตัวเต็มนะครับ นี่เป็น demo อยู่ ถ้าเปิดตัวเต็มน่าจะเสียตังค์มั้ง เพราะว่าเกมน่าจะดีนะครับ เราเปิดมา เดี๋ยวรอเกมเปิดนะครับ วันนี้ก็จบเป็นแค่นี้ครับ เจอกันใหม่นะครับ ผมตามมาครับ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะ ไปแล้ว เอ้ย ก่อนไปครับ ตี ซอมบี้มันมาในเขตบ้านผมนะ นี่เรียบร้อยนะครับ ได้ของเยอะอยู่ครับ โอเค ผมไปละ เจอกัน